ผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารยืนชิดขอบชานชาลา ที่หนึ่งหรือเดินเข้าไปมาในชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับอีกสักครู่ขบวนรถมีทางน้องถิ่นขบวนที่
ดูเด็กน้อยดูรถไฟ ดูน้อง
427 จะนำรถเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งครับ
ฮะ
น้องภูดูรถไฟอยู่
แม่อยากดูหนังอ่ะ
อยากดูหนังก็ไม่ทันแล้วลูกต้องรอกลับบ้านก่อน
กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
นี่มันได้ไงนาฬิกา
โอ้ยโอ้ย6 โมง ครึ่งแล้ว
มัน6:30ที่ไหนเราดูไม่เป็นนาฬิกาทุ่มครึ่งนั่นน่ะรถไฟมาแล้วน่ะน้องมองดูรถไฟ
แม่เปิดโทรศัพท์หนูดู
จะไปบ้าน
ไม่
จ้ะ
ดูอยู่นี่ไม่ได้เหรอ แม่จ๋าดูอยู่นี่ไม่ได้เหรอ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนที่ท่านจะลงจากรถโปรดตรวจสอบดู
ดูไม่ได้เลยเพราะโทรศัพท์ไม่
โทรศัพท์พ่อก็ได้
สิ่งของและสัมภาระของท่านที่ท่านนำติดตัวมานำลงจากรถให้ดีถูกต้องและถูกท่าน
โทรศัพท์พ่ออยู่ในกระเป๋าพง
ก็ไปสิแม่ก็กลับบ้าน
นะครับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งจะเป็นขบวนรถ
เออเดี๋ยวดูรถไฟเสร็จก่อน
แม่ไปกับหนูก่อนดิ
อิสลามขบวนที่ 420 ซึ่งกำหนดเวลา 9 นาฬิกา6 นาทีรับส่งผู้โดยสารจากต้นทาง
ไม่ได้ไม่ได้จะดูเสร็จแล้วลูกรถไฟมาแค่นี้แหละ รถไฟจะไปอุบล
นครราชสีมาปลายทางอุบลราชธานีครับสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารไปกับขบวนรถนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้ท่านนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ฮะ นี่ขบวนสุดท้ายไปอุบล
ขึ้นทำการโดยสารบนขบวนรถครับ
ทำไมอ๋อ ไม่รู้ดิไม่เคย
ดูดิ ดูดิ ทำไมแม่รู้ว่ารถไฟไปไหน
หนูนั่งดีๆลูก
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ ลุกออกไปฉันทีฉันมองอะไรไม่เห็นนะ
อย่าบัง เห็นไหมน้องยังบอกว่าอย่าบัง
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีได้ทำการปล่อยขบวนรถอิสลามสู่ขบวนที่
อย่าบังรถไฟ
427 ที่จอดเทียบที่ชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้ทำขบวนรถออกจากสถานีศูนย์อุบลราชธานีขบวนรถที่ออกจากสถานีนี้จะไปรับส่งผู้โดยสาร เข้ารถบนชานชาลาสถานีต่อไป ครับ เราจะให้การส่งผู้โดยสารที่ออกจากสถานีศูนย์อุบลราชธานีรับส่งผู้โดยสารที่สถานีดอนเมือง